ก็การ วางตัวของทุกท่านนี่เป็นประโยชน์ผมรู้สึกได้เลยว่าเมืองไทยนี่ มีหวัง ในยามที่เราเจอภัยพิบัติเราเดือดร้อนกันเนี่ย เราก็ยังสามารถควบคุม ใจตัวเองนะเราเคยฝึก ค่ายฝึกของเราเนี่ย เคยฝึกเรียกว่า crisis camp เราจัดฝึกเพื่อเตรียมรับภัยพิบัติไปทั้งหมดห้ารุ่น ได้สามร้อยกว่าคนเกือบสี่ร้อยคน ข้อแรกเลยเมื่อเกิดเหตุการณ์เกิดภัยพิบัติ คนมักจะตื่นตระหนกตกใจนะข้อแรกเลยก็ให้ทำใจ นะพวกท่านก็ทำใจได้จริงที่มาอยู่ที่นี่ แล้วก็ช่วยกัน มีหลักอยู่สองข้อนะหลักการสำคัญมีอยู่สองข้อในการอยู่ร่วมกันไม่เกิดความโกลาหล ไม่เกิดความแตกตื่นให้เกิดความสงบร่มเย็นเนี่ย ข้อที่หนึ่งบอกว่ามันประชุมเป็นเนืองนิด นะพร้อมกันประชุมพร้อมกันเลิกประชุม นี่ข้อที่หนึ่ง นะเรียกว่าหลักสำคัญในการที่จะอยู่ร่วมกันอย่าง มีความสงบสุข ข้อสองเนี่ยให้ช่วยกัน ช่วยกันทำกิจที่เป็นประโยชน์ นะ ถ้าเรียกในภาษาพุทธเรียกว่าอปริหานิยธรรม นะหรือถ้าเป็น เป็นภาษาอื่นๆในหลักศาสนาอื่นๆก็เหมือนกันผม บังเอิญผมเป็นเด็กนักเรียนได้เรียนทั้ง โรงเรียนคริสต์โรงเรียนพุทธ แล้วก็เวลาไปทำงานก็ไปทำงานกับมุสลิม เพราะว่าโครงการพระราชดำรินั้นมีทุก ทุกกลุ่มในประเทศไทย สามพัน กว่าโครงการ เราก็ได้ทำงานก็พบคำสอนเดียวกัน นะ ถ้าจะอยู่กันอย่างสันติสุขต้องประชุมกันเป็นเนืองนิด ที่นี่เรามีการประชุมกันหน้าเสาธง
บอย
ทุก ทุกทุกครึ่งวันเนาะ เช้าแปดโมงตรง แล้วก็ค่ำบ่ายบ่ายค่ำหกโมงเย็น ก็ ทุกท่านก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเราชักชวนกันมา แล้วผมก็ชักชวนให้พวกท่าน ว่าเวลาถึงเวลาก็ให้ ช่วยกันตะโกน นะอย่าให้เสียงหยุดเคารพธงชาติเคารพธงชาติต่อกันอยู่ แล้วก็จนกว่าจะมากันครบก็เร่งกันมาใครที่เจ็บป่วยไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนั่งเคารพธงชาติอยู่ที่ห้องก็ได้ นะ การได้มาประชุมกันเป็นเนืองนิดอย่างเนี้ย แล้วก็พร้อมกันประชุมพร้อมกันเลิกประชุม แล้วเราก็ร่วมทำกิจที่เป็นประโยชน์กันทั้งวันเนี่ยจะทำให้ชีวิตเรามีคุณค่าแม้มาอยู่ด้วยกันสั้นๆนะสัปดาห์สองสัปดาห์สามสัปดาห์สี่สัปดาห์ห้าก็แล้วแต่ ก็จะเป็นการฝึกฝนพัฒนาตัวเราเองถ้าท่านเห็นคุณค่าก็เรียกร้องตัวเองมานะ หมู่เข้าหมู่เข้ากลุ่มอย่าปลีกอย่าปลีกตัวออกไป เข้าหมู่กลุ่มเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ กิจแรกที่เราทำก็คือกิจที่จะมารำลึกถึง บิดามารดาครูบาอาจารย์บรรพบุรุษเราที่สร้างชาติสร้างแผ่นดินเอาไว้ วันนี้สังคม เจอภัยพิบัติ หนึ่งเราเจอภัยพิบัติธรรมชาติน้ำท่วม เดี๋ยวพอน้ำลดเราจะเจอภัยพิบัติแล้งอีกผมได้พูดย้ำแล้วย้ำอีกมาตลอดระยะเวลาสิบกว่าปีมาเนี้ย ภัยพิบัติธรรมชาติจะรุนแรงขึ้นใครที่ตามฟังผมบรรยายมาตลอดเป็นพันๆครั้งแล้วก็จะรู้ว่า เรากำหนดเดือนแล้วมันก็ตรงจริงๆว่าเดือนมีนาคมย้ำอีกทีหนึ่ง จะเกิดที่ภาคใต้ก็เกิดมาแล้วเดือนตุลาคมเป็นต้นมาก็จะโกลาหลกันทั้งประเทศ และหลังจากนี้มันจะไม่หยุด มันจะซ้ำลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเป็นทั้งโลกไม่ได้เป็นเฉพาะบ้านเรา ปีหน้าจะรุนแรงยิ่งกว่านี้ก็เตือนกันมาตลอด ทำหนังสือจุดเปลี่ยนทำเราตั้งวารสารขึ้นมาหนึ่งฉบับ จุดเปลี่ยนเพื่อจะบอกกับคนที่เป็นนักอ่าน แล้วก็พิมพ์หนังสือออกมาหลายฉบับเขียนบทความในคมชัดลึกก็เอาผมพยายามจะสื่อสื่อมวลชนหลายแผนกก็พยายามจะมาเล่าบอกกันไปคนก็ไม่ค่อยฟังกัน ก็ไม่เป็นไรนะครับเราได้ทำแล้วคนไม่เชื่อเราก็ไม่ไม่มีไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบังคับให้ใครเชื่อ แต่เราเห็นพวกเราเนี่ยเห็นกันเห็นมาตั้งแต่ก่อนเกิดสึนามิแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เราก็เตือนกันแล้วก็เพียรฝึกกันเท่าที่จะมีกำลังเข้าใจได้สังคมยุคเข้าสู่กาลียุคอย่างเงี้ย คนที่จะเห็นความจริงนั้นมีน้อยเหลือเกิน ก็จะ ต้องต่อสู้กับภัยพิบัติกันไป นะมันเป็นเรื่องธรรมดา กิจที่หนึ่งเราก็จะมารำลึกถึง นะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รำลึกถึง บรรพบุรุษที่ได้เสียสละ บรรพบุรุษเราเสียเลือดนะครับเสียเลือดเสียเนื้อเสียชีวิต แล้วก็ยอมลำบากยากเข็นนี่เสียเลือดเสียเนื้อเสียชีวิตแล้วก็ยอมลำบากยากเข็นจึงมีแผ่นดินนี้อยู่ ถ้าเราไม่ยอมเสียสละทั้งสี่อย่าง ประเทศเราไม่มีเราอาจจะขึ้นอยู่กับพม่าหรือขึ้นอยู่กับเขมรไม่รู้ เหมือนในอดีตเราก็เคย ตกอยู่ภายใต้อำนาจของคนอื่นมาแล้ว การต่อสู้การรักษาไว้ซึ่ง ชาตินั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ รัฐชาติไทยขณะนี้กำลังอ่อนแอถึงที่สุดแล้วถ้าใครติดตามจะรู้ ผมเรียนรัฐศาสตร์ผมเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี รัฐชาติของไทยนี่ อำนาจส่วนกลางก็อ่อนแอลงทุกวัน แต่ละท้องถิ่นแต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้านแต่ละจังหวัดก็เริ่มไม่ฟังอำนาจจากส่วนกลางแล้วหลังจากเหตุการณ์นี้จบ จะเกิดความขัดแย้งกันทั่วไป นะ โรคระบาดก็รุนแรง ความอดอยากก็จะกระจายไปทั่วโลก และความขัดแย้งสงครามก็จะเกิดขึ้นทั่วโลกบ้านเราก็ไม่เว้น เพราะนั้นก็ ทางเดียวคือจะทำให้สังคมเนี่ยมีสงบมีความสงบสุขได้ก็ต้องมี ก็ต้องมีหลักสองข้อนี้แหละแล้วก็เพียรทำให้ดูจุดเล็กๆนี่แหละใครเขาจะว่าเราบ้าเราเพี้ยนอะไรก็ก็ไม่เป็นไร นะเราก็จะทำกัน นะกิจที่หนึ่งนะครับมาระลึกรำลึกถึง อันที่สองเนี่ยก็ระลึกเหมือนกันระลึกถึงคุณ ของอาหาร อาหารเป็นหนึ่งในโลก เงินทองเป็นของมายายืนยันนะครับ อาหารเป็นหนึ่งในโลก รัฐบาลยังกังวลผมฟังข่าวแถลงเมื่อเช้านั่งดู เขาก็จะไปอุ้มชูหาเงินหวังจะหาเงินเข้าประเทศซึ่งยังยืนยันว่าผิด เงินทองเป็นของมายามีความสำคัญอันดับที่แปด บางคนบอกเงินไม่สำคัญเลยไม่จริงสำคัญแต่มันสำคัญอยู่อันดับที่แปดนู่น อาหารมาอันดับที่หนึ่ง ใช่ไหม พอกินมาอันดับที่หนึ่งของใช้มาอันดับที่สอง ที่อยู่อาศัยซุกหัวนอนพอกินพอใช้พออยู่อาศัยและอากาศร่มเย็นออกซิเจนมีพอหายใจนี่มาอันดับที่สี่ที่จริงอากาศนี่มาอันดับหนึ่ง ถ้าไม่มีอากาศหายใจสามนาทีก็ตาย ไม่มีน้ำไม่มีอาหารสามวันเจ็ดวันก็ตาย ไม่มีที่ซุกหัวนอนนอนใต้โคนไม้ก็ยังพอได้ขอให้มีต้นไม้ต้องมีป่า นี่คือคำสอนแล้วก็เราก็เพียรทำให้ดู เราก็พยายามจะทำ บ้านให้ได้สักเจ็ดชั้นชั้นเจ็ดนะอยู่เป็นที่เคารพนับถือ ผมขึ้นไปทดสอบมีคนบอกอาจารย์มันเสี่ยงนั่นน่ะคือไปนอนชั้นห้าเนี่ยลมพัดมันจะโค่นลงมา ไม้ที่ใช้เนี่ยเป็นไม้เคี่ยมเสานี่ก็เป็นไม้เคี่ยม เป็นไม้ที่ คนสมัยโบราณใช้ทำเหล็ก แทนเหล็ก เช่นเผาเกวียน เผาเกวียนน่ะภาษาโบราณเรียกว่าเกียน เผาเกวียนหรือแกนเรือทะเลเนี่ยมัน มันสามารถทนแรงกระแทกจากน้ำคลื่นรุนแรงเสานี้ก็เป็นเสาที่เขาใช้ทำ แกนใช้แทนเหล็ก ต้นอาจจะเล็กมีสปริงนะมีการอ่อนตัวนี่เจอพายุมาหลายรอบแล้วไม่ล้ม นะก็จะพยายามพิสูจน์ให้ดูผมจะขึ้นไปนอนถ้ามันล้มจริงๆไม่เป็นไรผมจะตายก่อน พวกท่านก็จะได้ไม่ตายนะเดี๋ยวกะว่าถ้ามีคนมามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะชวนอาสาสมัครขึ้นไปนอนเดี๋ยวจะไปช่วยกันทำความสะอาดอาจจะช่วยกันมุงหลังคาเพิ่มมันยังไม่เสร็จดี นะมันโกลาหล ไม้สักที่เราตัดออกมาจากธนาคารต้นไม้ในเครือข่ายเราน้ำมันจมไปหมดแล้วเลยขนมาไม่ได้เลยยังมุงไม่เสร็จเอาจากแทนแล้วกันเอาอย่างอื่นแทนไปก่อนนะครับใครสนใจจะขึ้นไปนอนกับผมมีตั้งแต่ชั้นหกชั้นห้าชั้นสี่ชั้นสามชั้นสองชั้นสองยังไม่เสร็จ ปูพื้นไปได้นิดเดียวใครสนใจครับยกมือครับ นะมีหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ขึ้นไหวเหรอ หนึ่งเอาใหม่ยกมือใหม่ดูยอดก่อนครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบท่านนะครับอ่าเดี๋ยวค่อยหาอาสาสมัครเดี๋ยวไปดูแลผู้ใหญ่ดาวอยู่ไหนครับ ผู้ใหญ่ดาวเป็นคนตัดสินรางวัลเมื่อคืนเนี่ยครับจะเป็นคนรับผิดชอบ ผมว่าไอ้บันไดนั้นมันไม่ใช่บันไดคนนะ เขาเรียกว่าบันได เออบันไดลิงเพราะฉะนั้นท่านที่ขึ้นไปเนี่ยก็ทำใจว่าต้องทำตัวขึ้นบันไดของลิง